ตอนี้ไปพึ่งพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดีอย่าปล่อยใจไปทางอื่นเพราะใจนี้เป็นการรักษาได้ยากเหลือเกินขอให้พากันภาคเพียนพยายามรักษาใจดวงนี้ให้มันได้ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ความมุ่งหมายก็เพื่อให้รักษาใจดวงนี้แหละให้มันตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลอย่าให้มันไปตั้งมั่นอยู่ในบาปอากุศลเพราะว่าบุญกุศลกับบาปกรรมนี่มันเป็น คู่ศัตรูกันมาตั้งแต่ไหนจะ่ไรเลยทีเดียวถ้าหากว่าตนเองไม่ฝึกตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณแล้วบาปอากุศลมันก็จะมีอำนาจเหนือจิตใจนี้มันเป็นคู่แข่งกันมาแต่ไหนแต่ไร แต่ว่ามีใจเป็นประมุขประทานของบุญและบาปสุดแล้วแต่ใจน้อมไปทางไหนเมื่อใจน้อมไปทางบาปบาปมันก็มีกำลังขึ้นในใจถ้าใจน้อมไปทางบุญกุศลบุญกุศลก็มีกำลังขึ้นในใจก็มันเป็นอย่างนั้น จิตของปุถุชนผู้ยังไม่ได้บรรลุถึงโลกุตตรธรรมเนี่ยรวมความเลี้ยวรียกว่ามันมีทั้งบุญทั้งบาปติดตามมาสั้งแต่อเนกาชาต,ตินู่นเหตุะนั้นแหละการเกิดมามีขันห้าอันนี้มันจึงไม่เที่ยงไม่ยังยืงยนได้ เนื่องจากว่าคนเรานั้นทำทั้งบุญทั้งบาปพร้อมกันมาบางคนก็ทำบุญมากกว่าบาปบางคนก็ทำบาปมากกว่าบุญก็ได้ทำบาปมากกว่าบุญบาปนั้นมันก็มาตกแต่งอ,อวัยวะร่างกายนี้ให้ไม่สมบูรณ์ก็ต้องวิบัติต้องทนทุกข์ทรมาน ใครละทนทุกข์ทรมานนะก็จิดตดวงนี้แหละเป็นผู้ทนทุกข์ทรมานอันร่างกายนี้มันไม่ว่าอะไรอะมันถึงมันจะวิบัติแปรปวนไปมันก็แปรไปตามเรื่องของมันแต่มันไม่ไม่รับรู้ความแปรปวนของตัวเองจิตต่างหากเป็นผู้รับรู้ นี่จึงเป็นปัญหาที่ควรคิดการเกิดมามีชีวิตชีวาในโลกอันเนี้ยเมื่อหาว่าคิดไม่ถึงต้นตอของมันแล้วมันก็ไม่รู้จักทางแก้ไขเรื่องมันนะถ้าเราคิดเข้าไปแล้วไปถึงต้นตอมันจริงจังแล้วมันก็ ด้จากทางแก้ไขแล้ววันนี้นะโดยน้อมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นบรรทัดฐานในการที่จิตมันจะตกไปในทางอากุศลน,นั่นก็เพราะว่าไม่ได้ฝึกให้มันสง,งบนี่ก้อสำคัญมันนะเมื่อมันไม่สง,งบแล้วมันก็ไม่มีกำลังเข็มแข็งจิตนี้นะ อ่อนแอเมื่อมันอ่อนแอแล้วอะไรกระทบเข้ามาน้อยหน่งมันก็หวนไหวไปตามเย่างนั้นเอาเรื่องดีมาถึงเข้าก็ยินดีไปตามเรื่องชั่วมาถึงเข้าก็ยินร้ายไปตามโกรธไปตามแสดงความไม่พอใจขึ้นมาทันที อันนี้แหละจิตใจที่ไม่มีกำลังเข้มแข็งอยู่ด้วยบุญด้วยกุศลมันยอมอ่อนไหวไปตามอารมณ์อันชั่วร้ายอ่อนไหวไปตามอำนาจของกิเลสเดังนั้นแหละโดยเหตุผลแล้วเราจึงควรฝึกจิตใจอันนี้ให้สงบตามหลักวิชา ธรรมะในพุทธศาสนานี้กานที่จิตนี้จะมีกำลังเข้มแข็งได้ก็เพราะทำให้มันสงบลงถ้าปล่อยให้มันคิดอะไรต่ออะไรเรื่อยเปุยไปมันได้ความเสียใจบ้างดีใจบ้างนี้มันก็อ่อนแอเลยตั้งมั่นอยู่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นดังนั้นพอ มีอะไรกระทบกระทั่งเข้ามามันจึงตื่นเต้นวันไว้ไปตามหาความสงบสุขไม่ได้เลยอทำยังไงเรามันจึงจะสงบได้อันนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องคิด ถ้าไม่คิดก่อนมันก็ไม่เห็นลู่ทางให้เข้าใจเพราะว่าจิตที่มันพุ่งซ่านเลื่อนลอยมันมีหลายเรื่องที่ให้จิตพุ่งจิตพุ่งซ่านนะนะบางทีมันผิดหวังในสิ่งที่ตนต้องการปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่งอา้าวมันก็วิศวิจารอยู่นั้นแหละ ครับแค่นแน่นใจอย่างนี้นะวิธีแก้แล้ก็พิจารณาลงไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วทำอะไรจะให้มันได้สมหวังทั้งหมดมันจะได้มาแต่ที่ไหนอย่างนี้นะแหละแทนถ้าหากว่า มันเที่ยงแล้วมันก็จะไม่ผิดหวังเกิดมาในโลกอันนี้นะมีอะไรได้มาแล้วมันก็ไม่เสื่อมไม่เสียไปมันก็เป็นอนุภาสมหวังอัตภาพร่างกายนี้มันก็อยู่ยั่งยืนนานตลอดการไปนถ้าอย่างนี้นี่มันก็ได้ชื่อว่าเป็นนิพพานในมนุษย์นี่แหละ อันนีพาาาาาภาษาธดาทรงตรัสว่านิพานไม่ได้อยู่ในมนุษย์นี้นั่นเองสวรรค์ก็ไม่มีพรหมโลกนก็ไม่มีพนิพานนะดินฟ้าอากาศพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ไม่ใช่ทั้งนั้นเลยนั่นแหละจะพึงพากันสันนิษฐานดูให้ดี เพราะว่าที่ไหนที่มันมีเกิดขึ้นแล้วมีดับไปอยู่อย่างนั้นไม่ใช่นิพานทั้งหมดเลยนิพานแปลว่าดับดับอะไรดับทุกดับทุกทางใจทีนี้ในเมื่อจิตนี่ไปอาศัยอยู่ในที่ไหนสถานที่นั่นยังวันไหวไปมาอยู่อย่างเนี้ยมันก็เป็นทุกข์แหละ มันยังขิดมาอาศัยอยู่ในอัตภาพร่างกายอันนี้ในปัจจุบันเนี่ยลองสังเกตดูสิมันเป็นทุกข์ไหมน,นี่คนที่ไม่สร้างสังเกตแล้วมันก็จะไม่รู้ไม่รู้ว่าตนเป็นทุกข์เกิดร้อนยังไงอ่ะหรือว่าเป็นทุกข์เกิดร้อนอยู่ก็ก็ดิ้นรนไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ ไม่ได้คิดเลยว่าเราเป็นทุกข์เพราะอะไรไม่ได้ทบทวนมาเลยไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้เป็นทุกข์ก็ทุกข์ทนทรมานไปอย่างนั้นแหละไม่รู้จักทางออกจากทุกข์คนไม่ทวนกระแสจิตเข้ามามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการ ทำใจให้สงบระงับเป็นสมาธิภาวนานี่มันก็ได้แก่การทวนกระแสจ,จิตเข้ามาในปัจจุบันนี้ไม่ปล่อยให้จิตเคล็ดท่านออกไปข้างนอกโดยส่วนเดียว่หนหลยมันถึงมันมันจึงจะสงบลงได้แล้วคก็จึงจะรู้ความจริงของชีวิตได้ว่า ความจริงของชีวิตเนี่ยหมายถึงดวงจิตนี่มาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงสัตภ,ภาพร่างกายอันนี้แหละมันไม่เที่ยงจะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรเล่านี่แล้วเมื่อร่างกายน,นี้ไม่เที่ยงแล้วสิ่งที่เวดล้อมอยู่ในร่างกายอันนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะลองสังเกตดูให้ดี เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทำไมเราจึงมาหมกมุ่นกันอยู่จึงทำความพอใจอยู่กับโรคสานิบัติอันนี้อันนี้นนมันก็เนื่องมาแต่อวิชชาความไม่รู้นั่นแหละมันหุ้มห่อจิตใจทำให้เกิดความเข้าใจผิดไปนึกว่าโลกอันนี้น่าอยู่น่าอาศัย เพราะว่าสิ่งล่อใจที่ให้เกิดความสุขความสบายชั่วคราวนี่มันมีอยู่เหมือนกันเมื่อมันไม่รู้สิ่งล่อหลอกจิตใจให้หลงให้ติดดังกล่าวมานี่มันจึงได้หลงติดอยู่ในโลกอันนี้ทั้งที่รู้ว่ามันไม่เที่ยงอยู่แต่มันถังไม่ได้ทบทวน เข้ามาในปัจจุบันนี้ไม่พิจารณาดูมันจึงไม่เห็นรูปทางจึงไม่เบื่อไม่น่ายผู้ใดที่จะเกิดความเบื่อหน่ายในสังขารน,นี้ได้ก็เพราะว่ามันทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้มาสงบนิ่งอยู่ในนี้ทีนี้ร่างกายอันนี้มันแปรปวนมันก็กระทบกระทั่งกับจิตในจิตก็รู้วันนี้นะ ก็รู้ว่าแมมมันทุกข์จริงอาศัยอยู่ในร่างกายเพราะมันไม่เที่ยงมันกระทบกระทั่งกับจิตนี้อยู่อย่างนี้แล้วร่างกายส่วนไหนมันวิบัติอย่างนี้นะจิตนี่ก็ไปรับรู้หมดเลยเจ็บหลังปวดเอวจิตนี่ก็รับรู้ว่าเจ็บหลังปวดเอว ปวดแข้งปวดขาจิตก็ไปตามรู้ว่ามันปวดแข้งปวดขาอย่างนี้เลยปวดท้องปวดไส่ก็ไปตามรู้ว่าปวดท้องปวดไส่หมายความว่าเจ็บตรงไหนวิบัติตรงไหนจิตนี่ไปรับรู้เอาหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจึงทนได้ยากลำบากจึงได้กระวนกระวายในจิตนี่นะ แบบนี้เมื่ออาตภาพร่างกายนี้ยังปรากฏอยู่ตราบใดนี่นะความแปรปรวนของร่างกายก็มีอยู่ตราบนั้นเมื่อความแปรปรวนของร่างกายมีอยู่อย่างตราบใดจิตนี่ก็ย่อมด้รับรู้แล้วก็ย่อมหวนไว้ไปตามความแปรปรวนของร่างกายนี้อยู่อย่างนั้นเลยใน,ในที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ชาติปิทุกข,ข่าขาิความเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะว่าอาวัยวะร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนะมันถึงเป็นทุกข์มันถึงแปรปวนมันถึงทนได้ยากทนอยู่ไม่ได้พระศา,าสดาทรงสอนให้ฝึก,กจิตใจนี้ให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปด้วยดีแล้ว ให้ใช้ปัญญาสอนจิตใจให้รู้เท่าตามเป็นจริงนี่แหละมันถึงจะเป็นทางออกจากทุกข์ได้เพราะว่าทุกข์นี่มันเป็นผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมาแต่ก่อนมันมาตกแต่งให้ดังนั้นบุคคลจะไปละทุกข์อันนี้มันละไม่ได้ละได้แต่เหตุแห่งทุกข์เท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อเห็นทุกข์แล้วก็ต้องสาวหาเหตุของมันเหตุมันมาอย่างไงเมื่อเราสาวไปมันก็รู้ได้เหตุของมันก็เพราะเหตุเพราะจิตใจมันยึดมัน่นถือมั่นอยู่ในบุญในบาปดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละเมื่อจิตใจมันสะสมทั้งบุญทั้งบาปมาบุญและบาปนั้น,นก็เป็นเหตุเป็นวัจจัย พาดวงจิตอันนี้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่พาดวงจิตนี้ไปปฏิสนธิอยู่ในท้องของมารดาอาศัยธาตุของมารดาบิดาผสมประสานกันเข้าแล้วมีกรรมดีกรรมชั่วที่จิตใจทำนี่แหละไปตกแต่งอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายให้อยู่ในท้องของมารดานู่น เมื่อกรรมดีตกแต่งให้ก็ยังทั่วหน่อยกายร่างกายนี่มันก็สมบูรณ์ทุกส่วนแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคไัยเบียดเบียนขึ้นเชื่อว่าบุญตกแต่งให้แล้วมันง่ายทุกอย่างแม้นอนอยู่ในคันของมารดาก็ไม่เดือดร้อนเท่าไรมารดาก็มีสุขภาพอนามัยดี ธรรมดาว่าคนมีบุญนะเป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อเวลาคลอดออกมาก็คลอดง่ายเหมือนอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้านั่นแหละเพราะอ,องค์ประสูติพระมารดาก็ประทับยืนีน่่อยางแล้วในตำร,รายังกล่าวว่ามีพวกเทวดานั่นลงมามารับ ถ้าจะตโรกรบาลทั้งสี่นนอะนะมาคอยรองรับพระรูปพระกายของพระอ,องคนะ์ไม่ให้ตกลงไปถึงพื้นดินนะพอพ้นจากท้องออกมาอย่างนี้เทวดาก็รับเอาทันทีเลยแล้วก็มีพ่อนำร้อนนำเย็นลงมาโสดสงพระอ,องค์ ทำให้พระวรากายนั้นสะอาดสะอ้านดีพระมารดาก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยนี่หละอาศัยบุญญาณุภาพของพระองค์ท่านที่ได้ทรงบำเพ็ญมาในอเนกธาตุมันมาตกแต่งให้บัดนี้คน โท่วไปก็เหมือนกันเลยคนผู้มีบุญวาสนาผู้ได้สั่งสมบุญกุศลมามากผู้ได้ให้ทานผู้ได้รักษาศีลมาให้บริสุทธิ์ผู้ได้ฟังธรรมผู้ได้ประพฤติตนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เท่าผู้แกผู้มีคุณงามความดีอันสูงกลัวตนมือนี้นะ ผู้ไม่เบียดเบียนใครในชาติก่อนนู่นไม่ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อนนะทำมาหาเลี่ยงชีพโดยทางสุจริตไม่ไปทำลายล่างฐานชีวิตของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นมาเรียงอัตภาพของตนเองมีความอริยารอบเอือเฟื้อเกือกูลแก เพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันอนุภาพแห่งบุญกุศลนั่นแหละตามมาปฏิสนธิในท้องของมารดาก็สะดวกสบายคล้ายคลึงกับพระโพธิสัตว์นั่นแหละแต่ว่าจะให้ยอดเยี่ยมเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์นั้นไม่แล้วเพราะว่าการสั่งสองบุญกุศลมันคนละชั้นกันเนี่ย พระโพธิสัตว์ท่านสร้างบุญกุศลอย่างอุกฤษมากเช่นให้ทานอย่างนี้คนธรรมดาสามัญจะให้ทานลูกกระตานี้ไม่ได้เลยนี่ยแต่พระโพธิสัตว์นั่นเมื่อผู้มีผู้มาขอลูกตายพระองค์ก็สละให้เลยอย่างนี้แหละ อวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายนี่ใครขอให้หมดเลยนี่คนธรรมดาสามัญน,นั้นสละไม่ได้ถึงขนาดนั้นลูกก็ให้ทานได้มียก็ให้ทานได้อย่างนี้เราคิดดูจะไม่ให้พระองค์เป็นผู้ประเสริฐยังไงเล่ะทีนพระองค์ก็รักษาให้บริสุทธิ์ไม่ยอมร่วงสินแม้ว่า ใครจะมาบังคับให้ทำลายศีลพรอองค์จะไม่ยอมเลยใครจะฆ่าก็ฆ่าไปอันอย่างนี้พระอ,องค์เจ้าได้ทรงบำเพ็ญมาแล้วในวัฏตาตสงสารนี้แล้วพรอองค์ก็ไม่ได้เป็นมิจฉาทิฐิไปตลอดชาติบางชาติก็หลงหอยู่หรอกแต่ว่าหลงไม่นาน เมื่อมีผู้มาชักจูงเข้าไปแล้วก็รู้ตัวได้พอรู้ตัวได้แล้วพระองค์ก็กลับประพฤติดีประพฤติชอบในคะธรรมวินยัยเช่นอย่างในครั้งที่พระองค์บังเกิดขึ้นในศาสนา ของพระพุทธเ,เจ้ากัสปะเนะั่นชื่อว่าธรรมปาระเกิดในตระกูลมิสาลิธิมารดาบิดาเป็นผู้นับถือศาสนาพราหมณ์น,นั่นเ <c oughs> องพระองค์ก็เลยได้รับเนะนํนำสั่งสอนไปในรัฐิศาสนาพราหมณ์นั้นแต่ว่า บุญของพระองค์เนะี่ยมีอยู่อย่างว่าแล้วเนีน่ก็ไปได้คนผู้นับถือพุทธศาสนาอย่างสูงส่งเป็นมิตรเป็นสหายเรียกว่าคติการะอุบาสกอุบาสกคนนี้ได้ฟังคำคำ,คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วสำเร็จอนาคามีผลแต่ไม่ได้ออกบวชเพราะว่าเลียงแม่ตาบอด บางเอิญก็ไปได้ธรรมภาระมันเป็นสหายวันนี้คติการะอุปสม์นี่ก็พยายามทักดวนธรรมภาระนี่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมไปทีแรกไม่เชื่อก็ยังกล่าวช่วงจ่าไปอีกว่าเฮ้ยสมณะศีรษะโล้นจะมีดีอะไรอ่ะ ไปบินธบายมาฉันแล้วก็น,นอนอสบายไม่เห็นทำอะไรอย่างนี้แหละแต่คติการะอุปบาสกนี้ก็ไม่ยอมพยายามอยู่นั่นแหละวันหนึ่งไปอาบน้ำด้วยกันอาบน้ำไปมาก็บอกคติาละะนี่ไปจับผมเปียของธรรมประภะชวนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า หมเปียนี่เขาถือว่าเป็นของสูงใครไปจับไม่ได้แต่ธรรมปาระนี่คิดแม่ทิการะนี่ลงมาจับผมเปียเราแล้วอย่างนี้นี่ในการที่ท่านชักชวนเราไปเฝ้าคุยเจ้านี่น่ะว่าสำคัญนะเอาละทางนั้นเราจะไปด้วยตกลงไปด้วยกันพอไปเฝ้าคุยเจ้าพระองค์แนะนำสั่งสอนเข้าไป ได้เกิดศรัทธาเรื่องใสออกบวชเลยนีนเน่เรียนทรรเรียนวินัยประพฤติตั้งมั่นอยู่ในสิกขาบทวิน,ยนัยน้อยใหญ่ไม่ทำบาปตลอดชีวิตนั่นแหละในชาินั้นน่ะเ,เป็นอันว่าพระองค์ได้บำเพ็ญในกัมมบาร,รมีให้แก่กล้า นั่นแหละจึงเป็นปัจจัยอันใหญ่หลวงนำให้พระอ,องค์ได้อุบัติบังเกิดขึ้นมาในยุคนี้แม้จะสมบูรณ์ด้วยโพภราสมบัติลาบยศสรรเสริญมากมายเท่าไรพระอ,องค์ก็ไม่หลงไหลติดอยู่ในการมาุขสมบัติอันนั้นก็เพราะอานิสงส์แห่งเนคขมะบรารมีนี่แหละมากระตุ้นพระไัยอยู่เสมอ อันนี้ส์การออกบวชหมายเวาว่าอย่างนั้นเละจึงเป็นเหตุให้พระองค์ได้สละราชสมบัติออกบวชไปเพื่อแสวงหาทางจัตสร้สัมมาสัมโพธิญาณและจะได้ช่วยสัตว์โลกทั้งหลายให้คนทุกข์ไปตามด้วยเมื่อเมื่อพระองค์ออกบวชแสวงหาทางจัตุรุไป ก่อนที่พระองค์เจ้าจะได้สัดรู้พระองค์ก็จเจริญอนาปานสตินี้ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็สามารถบรรลุฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามไปโดยลำดับโดยลำดับจนตลอดถึงฌานที่สี่เมื่อบรรลุถึงฌานที่สี่แล้วก็จเจริญวิปัสนาต่อ โดยยกเอาขันห้านี้ขึ้นพิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ตามสภาพความจริงเมื่อเห็นขันห้านี้ว่าไม่ใช่ตัวตนเราเขาเป็นของไม่เที่ยงไม่นควรยึดควรถือพระองค์ก็จะปล่อยวางขันห้านี้ลงจิตก็รวมลงไปแับนี้ก็ ได้ตัดสร,รู้บุพเพนิวาสานุสติญาณนั่นแหละในปฐมยาม,มาเมื่ออริยชาตนหลังได้ทิ้นสงสัยในชาติความเกิดของพระองค์แล้วก็ทรงพิจารณาเจริญนิพพาต่อไปอีกถึงเที่ยงคืนก็ได้ตัสร,รู้จุตูปปาฏยานทรงพระ ปรีชาอย่างรู้ความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลายว่าสัตว์ทั้งหลายจะเป็นถุกเป็นทุกข์จะเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี้ก็เพราะว่ามันทํากรรมดีกรรมชั่วใส่ตัวเองแล้วก็ยึดเอากรรมดีกรรมชั่วนั้นไว้ไม่ยอมละกรรมชั่วไม่ยอมทํากรรมดีฝ่ายเดียวพูดง่ายๆว่าบาปก็ยึดถือเอาไว้บุญก็ยึดถือเอาไว้ มัน,นี่บุญบาปนี่เนี่ยพาให้ท่องเที่ยวเคือแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้ผู้ใดพระอ,องค์เจ้าพี่นาเห็นว่าผู้ใดเพียรลาบบาปให้หมดไปจากกิจสันดานแล้วตั้งใจบำเพ็ญแต่บุญกุศลไปบุญกุศลนั้นมันก็พระลันเต็มได้เลยบะนี้เพราะมันไม่มีบาปมาแย่งนั่นแหละ พระองค์ก็เช่นเดียวกันน่ะพระองค์ก็เพียรละบาปไปจนหมดสิ้นแล้วทรงสั่งสมบุญบุลฉันว่าเต็มบริบูรณ์ถึงได้ตัสสรุปเป็นพระเทดเจ้าผู้ที่เป็นสาวกของพระองค์สําเร็จตามพระองค์ได้ก็เพราะว่าท่านเหล่านั้นก็ละบาปไปหมดท้ากันจกลงจึงมีผู้บรรลุมรรคธรรมวิเศษตามพระองค์ไปมากมายนีย่สรุปใจความลงแล้วว่า บุคคลจะพ้นทุกข์ได้นั่นก็พรามาพยายามภาวนาทำใจให้สงบทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันตาไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนอะไรเมื่อมาเห็นแจ้งนี้มันก็ตื่นตัวรู้ว่าตนนั่นมาหลงอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงมาอาศัยอยู่ในสิ่งที่บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง เมื่อมันรู้อย่างนี้มันก็ปล่อยวางนะอ่นี่แหละไม่ยึดไม่ถือไม่สำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนก็เป็นอันว่ารู้จักต้นเหตุแห่งทุกข์คืออุปาทานความยึดถือเมื่อละความยึดถือนี้ได้ทุกทางใจมันก็ดับไปหมดเลยเป็ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อทราบความจริงอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งใจ บำเพ็ญทางจิตใจนี่ให้เป็นไปดังแสดงมา